งเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
ขอเสียงคนหัวใจสีส้มหน่อย ขอเสียง คนรักแดดดี้พิธาหน่อย ขอเสียงคนรักพ่อของฟ้าหน่อย พี่น้องคะเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะจะไม่ได้แค่พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่จะได้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่ชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจด้วยเอาไม่เอา พี่น้องคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะซาบซึ้งใจจริงๆคาราวานอีสานก้าวไกลในโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งค่ะพวกเราแบ่งเป็น5สายค่ะสายที่มาอีสานดินแดนแห่งนักสู้พอรู้ว่าได้รวมมาอยู่สายนี้นะคะก็ดีใจมากมาอยู่สายแข็งสายธนาธรจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่4แล้วค่ะพี่น้องคะ ดินแดนแห่งนักสู้สี่เสืออีสานพี่น้องจำได้ไหมสี่เสืออีสานนักสู้สสและรัฐมนตรีของอีสานที่เป็นนักสู้รุ่นบุกเบิกหลังการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปถูกรัฐไทยถูกตำรวจฆ่าตายทั้ง4คนที่ทุ่งบางเขนค่ะพี่น้องคะ สายทานของการต่อสู้ไม่เคยหยุดนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ สายทานของการต่อสู้ไม่เคยหยุดนะต่อสืบเนื่องมาเรื่อยๆเพราะอะไรคะเพราะว่าพบภัยถ้าไม่สู้ซ้ำเอลู่เป็นอ้อขามวลชนจะตีตาถึงหลานเหลนว่าเดนคนค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อยุบพรรคอนาคตใหม่หลังมีอายุได้เพียง11เดือนเท่านั้นตัดสิทธิ์ยุบพรรคตัดสิทธิ์ธนาธรเพียงเพราะถือหุ้นสื่อที่ปิดกิจการชำระบัญชีไปแล้วถือหุ้นสื่อที่ปิดกิจการชำระบัญชีไปแล้วเหมือนกับสสพรรคพลังประชาเละอยู่คนหนึ่งค่ะ เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนกัน ทั้ง 100% แต่ธนาธรอยู่ในสภาได้แค่เพียง15นาทีแต่สสพลังประชาเละคนนั้นอยู่ครบ4ปีค่ะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้แล้วก็เกิดพรรคก้าวไกล เพราะอะไรเมื่อปาดน้ำตาเสร็จขอบอกไปเลยว่าไม่ใช่คนที่เข้มแข็งมากนัก เสียน้ำตาหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่พวกเรากอดคอกันร้องไห้แต่จะทำยังไงได้พี่น้องคะเราคิดว่าเราเสียดาวฤกษ์เราเสียธนาธรปิยบุตรพรรณิกาซึ่งเป็นดาวฤกษ์ของพรรค แล้วคนที่เหลือเราลุกขึ้นมาใหม่แต่ลุกขึ้นมาใหม่อย่างแหลมคมขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้นเราลุกขึ้นมาแบบดาวกระจายค่ะพี่น้องดาวกระจาย รู้จักรังสิมันต์โรมที่อภิปรายเรื่องตั๋วช้างไหม รู้จักวิโรจน์ลัคนาอดิศรที่อภิปราย IO ไหม รู้จักเจี๊ยบอมรัตน์ที่ชี้หน้านายกเฮงซวยไหม คนที่เขาบอกว่าเขาจะไม่นิรโทษกรรมให้กับเยาวชนในการออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยเขาบอกว่าลั่นปิดประตูนิรโทษกรรมให้เยาวชน แต่ตอนที่ตัวเองรัฐประหารเขียน รัฐธรรมนูญใหม่ฉบับช่อฉนฉบับที่มี250กสวะอยู่ด้วย เขียนรัฐธรรมนูญฉบับช่อฉน แล้วก็เรื่องแรกที่ทำคือนิรโทษกรรมคดีกบฏที่มีโทษถึงประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตคนอย่างพลเอกประยุทธ์นิรโทษกรรมให้ตัวเองก่อนเพื่อนเลยแต่บอกว่าลั่นปิดประตูตายไม่นิรโทษกรรมให้นักศึกษาดิฉันถามพี่น้องประชาชนว่าท่านพูดหมาหมาแบบนี้ได้อย่างไร พี่น้องคะ ความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีไม่เกิดไอ้พรรคสองลุงนั่นมีลุงหนึ่งพูดว่าอะไร ไม่รู้ไม่รู้ไอ้ลุงคนที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้มาบุรีรัมย์ช่วยบอกว่าไม่เอาไม่เอา กำลังจะพูดว่ามีลุงอยู่คนหนึ่งก็คือไอ้ลุงที่ไม่รู้ไม่รู้นี่แหละค่ะ4คนหาม3คนแบกวันนั้นแค่เป่าเบาๆที่สภาก็ล้มลงบันไดไปแล้วพี่น้อง ก้าวข้ามบันไดสภายังก้าวไม่ไหวแล้วจะมาชวนก้าวข้ามความขัดแย้งเอาตัวให้รอดก่อนพี่น้อง อย่างแรกที่จะต้องส่งไปคือส่งกลับไปลงขวดซีอิ๊วค่ะพี่น้อง ดีไม่ดี พี่น้องคะความ <laughs> ตรงนี้ไม่ได้มาพะเยาเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วไปจังหวัดพะเยาตำรวจทั้งโรงพักไม่ได้ทำอะไรเลยมาตามสสก้าวไกลหาเสียงทั้งโรงพักเลยค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นตอนที่ไปพะเยาก็เลยต้องปราศัยที่พะเยาว่าที่อื่นเราบอกเราไม่เอา3ปอเราปิดสวิตช์3ปอใช่ไหมคะพอไปพะเยาบอกเราปิดสวิตช์4ปอเพิ่มมาอีก1ปอคือมันคือแป้งค่ะ เขาบอกว่าเหลือ5 นาทียอมไม่ยอม แต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวพ่อของฟ้าจะรอนาน เราทำแบบนั้นกับพ่อของฟ้าไม่ได้เด็ดขาดนะคะ พี่น้องคะความต้องการของเราคือเรียบง่ายนะคะการเกิดขึ้นของเราเราจะได้ดิบได้ดีเราจะมีโอกาสมันขึ้นอยู่กับเส้นลายมือหรือเปล่าคะใช่ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากหรือเปล่าคะใช่ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับการบริหารงานบริหารภาษีบริหารงบประมาณและการกระจายโอกาสกระจายอำนาจให้คนบุรีรัมย์มีโรงเรียนดีๆมีโรงพยาบาลดีๆ มีโอกาสเท่าเทียมให้โอกาสที่เท่าเทียมคนเราเกิดมาสูงต่ำดำขาวจนรวยมันนั้นไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะต้องเหมือนกันในระบอบประชาธิปไตยคือทุกคนจะต้องมีสิทธิเสรีภาพทางการเมืองเสมอกันและมีค่าเสมอกันต่อหน้ากฎหมายพี่น้องคะสิ่งที่พวกเราต้องการนั้นเรียบง่ายในเมื่อบอกว่าเราปกครองแบบประชาธิปไตยเราเพียงต้องการอะไรดิฉันจะบอกให้ฟังมันเรียบง่ายมากในเมื่อเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะฉะนั้น เราต้องการพระมหากษัตริย์ ที่อยู่เหนือการเมือง และอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ อย่าให้ไอ้ห้อยไอ้โหนตัวไหน แถวแถวนี้ก็มีไอ้ห้อยอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม พี่น้องคะ แถมการเมืองแบบเก่าๆที่เราเจอมามันหมดยุคหมดสมัยไม่ทันการเปลี่ยนแปลงการเมืองแบบเก่าคือการเมืองแบบไหนการเมืองแบบพ่อก็เป็นสสแล้วก็เอาลูกมาเป็นสสพอลูกไม่เป็นสสเอาน้องชายมาเป็นสสมันเกิดขึ้นใกล้ๆแถวนี้ใช่ไม่ใช่ แล้วจะบอกว่าข่าวดีของพี่น้องบุรีรัมย์ที่มีพรรคก้าวไกลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ก่อนที่จะปิดสภาสสก้าวไกลชื่อปกรณ์วุฒิจำชื่อไว้ให้ดีๆสสปกรณ์วุฒิแห่งพรรคก้าวไกลอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีคมนาคมคนแถวแถวนี้ค่ะ ปรากฏว่าผลการอภิปรายถูกสอยล่วงไปเรียบร้อยค่ะพี่น้อง แล้วอย่าเอากลับเข้ามาอีกเพราะมันคือความอับอายของคนบุรีรัมย์ค่ะ เปลี่ยนการเมืองใหม่กับพรรคก้าวไกล เอาคนใหม่เอาคนที่มีเจตจำนงแบบใหม่เอาคนที่ไม่ใช่บ้านใหญ่เอาคนที่อยู่บ้านใหม่ บ้านที่เป็นประชาธิปไตยแค่เรียกร้องให้คนมันเสมอภาคกันมันทำยากหรือยังไงเราแค่ต้องการให้ตำรวจกลับมาเป็นตำรวจของประชาชนดีไม่ดี ดิฉันไปจังหวัดพะเยามาค่ะพี่น้องอ้อขอโทษไปหลายจังหวัดไปจังหวัดนครพนมมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะพี่น้องคนที่นครพนมมายืนยันกันตรงไปตรงมาว่ากันมาธิการนะคะกันมาธิการที่ดินประธานกันมาธิการที่ดินที่เป็นสสพรรคก้าวไกลไปแก้ปัญหาที่ดินสปก.ที่จังหวัดนครพนมเชิญผู้ว่าจังหวัดนครพนมมาประชุมเพื่อแก้ปัญหาที่ดินสปก.จะเปลี่ยนให้เป็นโฉนด พี่น้องคะปรากฏว่าผู้ว่าจังหวัดนครพนมไม่มาร่วมประชุมค่ะเพราะว่าติดธุระสำคัญนั่นคือไปงานบวชนักร้องที่ชื่อโตโน่ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ว่าแบบนี้มันไม่ควรจะมีอีกแล้วที่มาอยู่รอเกษียณจังหวัดละปีครึ่งเฉลี่ยแล้วไม่เกิน2ปีเอาคนที่ไหนมาเป็น ผู้ว่าของเราอันนั้นคือการเลือกผู้ว่าจังหวัดคนกรุงเทพเลือกผู้ว่าได้คนบุรีรัมย์อยากเลือกผู้ว่าตัวเองอยากไม่อยาก เพราะฉะนั้นเปลี่ยนการเมืองใหม่กับพรรคก้าวไกลอีก6วันเข้าคูหาเปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า เปลี่ยนในชาตินี้เปลี่ยนในรุ่นของพวกเรานี่ไม่ให้เป็นภาระของรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะพี่น้อง ดิฉันเชื่อว่าคนรักประชาธิปไตยไม่ได้มีคนสองคนบนดวงดาวแต่มีเต็มไปหมดนะคะถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงใช้หัวใจตัดสินอย่าไปเชื่อพรรคบางพรรคที่สู้ไปหมอบไปค่ะพี่น้อง ตอนนี้ไม่มีปัญหาวันนี้เขาไม่ให้พูดโพลผลโพลว่าใครเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลโพลของพรรคโพลความนิยมของหัวหน้าพรรคกฎหมายกกต.เขาไม่ให้พูดนะคะแต่เป็นที่เข้าใจตรงกันใช่ไหมคะ เข้าใจตรงกันแล้วตอนนี้เรื่องของแมลงสาบไม่ต้องไปนั่นแล้วมันสูญพันธุ์ด้วยตัวเองแล้วแมลงสาบนะคะ เหลือแต่เรื่องของหนูค่ะ เพราะฉะนั้น เรื่องของหนู แล้วก็อะไรก็ไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องของหนูหนูไม่ใช่คู่แข่งของเราเพราะหนูเดินสะดุดบ้องกัญชาล้มไปแล้วค่ะ มันเหลือแต่พรรค บางพรรคนะคะ พรรคก้าวไกลพิสูจน์แล้วว่าเราสู้กับนายทุนผูกขาดสู้กับทหารเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆสสของพรรคก้าวไกลคือสสที่ยืนเคียงข้างประชาชนออกมาอยู่เคียงข้างนักเรียนนิสิตนักศึกษาเรียกร้องประชาธิปไตยวันที่มีม็อบมาที่หน้าสภามีการยิงกระสุนยางมีการยิงแก๊สน้ำตาที่หน้ากระสุนยางเพื่อปราบปรามม็อบสสเราออกไปยืนเคียงข้าง กลุ่มผู้ชุมนุมที่หน้ารัฐสภาค่ะ แต่มีสสพรรคเพื่อถอยบางพรรคหนีออกเรือเจ้าพระยาไปด้านหลังสภา เราจะเอาคนแบบนั้นเราจะเอาสสแบบนั้นหรือสสที่กล้ายืนเคียงบ่าเคียงไหลแม้ว่าจะมีรัฐประหารสสก้าวไกลทั้งใหม่ทั้งเก่าก็จะออกมาสู้กับรถถังสัญญาตรงนี้ค่ะพี่น้อง มันกดให้เรากลัว กลัวแล้วก็กลัวกดให้กลัวกดให้จน เลิกสักทีกับความกลัวค่ะพี่น้องตั้งแต่ปาดน้ำตายุบพรรคอนาคตใหม่ไปไม่เคยกลัวอะไรอีกเลยไม่มีคำว่ากลัวอยู่ในหัวใจขู่อย่างนั้นขู่อย่างนี้ขู่ว่าจะยุบพรรคบ้างแหละขู่ว่าจะนั่นจะนี่บ้างแหละบอกเลยตรงนี้กอรมนอยู่แถวนี้จดเอาไว้ไปบอกนายด้วย บอกว่า เขาบอกว่าเหลือ2 นาทีพ่อของฟ้ามายืนรอ บอกว่าแม้แต่จะยุบพรรคก็ไม่กลัว จะบอกว่ายุบวันนี้พรุ่งนี้ก็มีพรรคใหม่ได้ ไม่กลัว พี่น้องเข้าใจคำว่าตาย10เกิดแสนไหม มันไม่ใช่พรรคของนายทุนใครล้มตายไปคนหนึ่งขบวนการมันยังอยู่สืบสายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเลือกตั้งครั้งนี้นะคะไม่ใช่เลือกเพื่อพรรคก้าวไกลไม่ใช่เลือกเพื่อพิธาไม่ใช่เลือกเพื่อสสคนไหนเลยค่ะเลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเราเพื่อไม่ให้เขาเป็นภาระที่จะต้องมาต่อสู้กับเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะคะประเทศไหนๆเขาไปที่อื่นแล้วอ๋อวันนั้นไปเยอรมันมาค่ะคอฝอเยอรมันเขาฝึกคอฝอไทยให้มาสลายการชุมนุมทุกๆปีเนี่ยตำรวจไทยจะไปฝึกการยิงกระสุนยางที่เยอรมันค่ะ แล้วก็ไปเยอรมันก็เลยไปถามตำรวจเยอรมันนะคะไปดูงานในฐานะกรรมาธิการถามตำรวจเยอรมันว่าไปฝึกตำรวจไทยแบบไหนอ่ะเขาถึงได้ยิงให้ม็อบตาบอดให้ผู้สื่อข่าวตาบอดยิงเหนือ ยิงผิดกติกาสากลคือยิงเหนือกว่าเอวนะคะเขาบอกเขาไม่เคยสอนค่ะ เขาไม่เคยสอนคอฟอไทยที่ไปฝึกอบรมนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นไม่มีมาตรฐานไม่เคยมีมาตรฐานมีมาตรฐานสูงอยู่มาตรฐานเดียวคือยิงสูงกว่าเอวค่ะพี่น้อง นี่คือการกระทำที่สูงกว่ามาตรฐานนะคะพี่น้องคะเข้าคูหาครั้งนี้เป็นกำลังใจให้พรรคก้าวไกลตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวคาราวานก้าวไกลมาถึงบุรีรัมย์มาประกาศกล้องตรงนี้ว่าเราเดินทางแบบพระเจ้าตากทุบหม้อข้าวแล้วมาตีเมืองจันทร์ พระเจ้าตากทุบหม้อข้าวแล้วไปตีเมืองจันทร์แต่พรรคก้าวไกลทุบหม้อข้าวแล้วมาตีเมืองบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง และรอบนี้เราจะไม่กลับไปมือเปล่าเดือนหน้าเราจะมารับสสพรรคก้าวไกลคนใหม่สสบุรีรัมย์ ไปเติมเก้าอี้ไปเติมพลังให้พรรคก้าวไกล ถ้าเรามีสสมากกว่านี้อีกนิดเดียวเราก็จะผ่านกฎหมายก้าวหน้าเช่นกฎหมายสุราก้าวหน้าแล้วมาบุรีรัมย์เราไม่ต้องกินเหล้าเบียร์ของยี่ห้อ 3-4 ยี่ห้อเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรพวกนั้นไม่กิน เราจะกินเบียร์กินสาโทของท้องถิ่นของบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องไปบอกท่านเสรีพิสุทธิ์ด้วย ว่ากฎหมายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลที่แพ้ไปเพียง2คะแนนเท่านั้นพี่น้องแพ้ไปเพียง2คะแนนเท่านั้นไม่งั้นปลดล็อกแล้วปลดล็อกเหล้าปลดล็อกแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมแอลกอฮอล์จะได้มีงานทำมีรายได้เข้าท้องถิ่นเราแพ้ไป2คะแนนเพราะ1เสียงคือท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่เข้าประชุมค่ะ รอบหน้าฝากไปบอกด้วย พี่น้องคะ บัตร2ใบเข้าคูหากาก้าวไกลตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว บัตรสีเขียวเลือกผู้สมัครในเขตของท่าน บัตรสีม่วงเลือกเบอร์ บัตรสีม่วง <laughs> อันนี้ทดสอบว่าตั้งใจฟังหรือเปล่า ทดสอบแสดงว่าตั้งใจฟัง อ้าวดูเสื้อนี้นะคะ เสื้อตัวนี้สโลแกนของพรรคก้าวไกลไหนลองอ่านซิมีลุงไม่มี มีเรา ถูกต้องกาก้าวไกลทั้งแผ่นดินส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เปลี่ยนประเทศไทยให้การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตขอบคุณมากค่ะ
ก้าวไกลให้ไทย